อันนี้คือหมาไล่ไม้กวาดนะครับ โอ้ย อันนี้สายลากมันโหดอย่างนี้นะครับ นี่ เอาไป ไป หมาไล่ไม้กวาดอย่างหนักนะฮะ อันนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง สัตว์ไม้กวาด เอาไป ไป <laughs> เออ ตู่เอ้ย กัดไม่ปล่อยนะครับ สายนี้คือสายกัด กัดแล้วไม่ปล่อย <laughs> ผมจัก อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ กัดไม่ปล่อย กัดไม้กวาดนะครับ กัดแล้ว จูเกิด จูมาจริงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 ไป
พอ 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 พอเลย
โอ้ย กัดอย่างแรง ไล่แลนนะครับ อันนี้เด้อ อันนี้เด้อ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย